สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะประเด็นกับดิฉันเยาวลักษณ์กนิกาค่ะ วันนี้เราพบกันนะคะ อีกหนึ่งวันค่ะที่จะนำเรื่องราวประเด็นร้อนมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เจาะลึก และก็รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึกและก็เข้าถึงรอบด้าน พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัยค่ะ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีปริมาณฝนเทลงมาค่ะหนักเลยทีเดียวตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่อยยาวมาจนถึงช่วงเช้าค่ะ ส่งผลให้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครที่เป็นจุดอ่อนน้ำท่วมขัง ประสบปัญหากับปัญหาน้ำท่วมค่ะ และก็ส่งผลให้การจราจรติดขัดนะคะหนึ่งจุดค่ะที่มีปัญหาเลยก็คือเขตบึงกุ่มนั่นเองค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางท่านหัวหน้าฝ่ายโยธาเขตบึงกุ่ม จะมาพูดถึงนะคะการเตรียมความพร้อมดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ร่วมพูดคุยกับท่านชูเกียรติเชิดโฉม หัวหน้าฝ่ายโยธาเขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เรียนถามท่านก่อนเลย พูดถึงเขตบึงกุ่มหลายคนที่อยู่แถวนั้นนี่ถึงกระสายหน้าเลยนะคะ
ครับ
เพราะฝนตกทีไรปัญหาน้ำท่วมขังเกิดขึ้นตลอด
ครับ ครับ
ลักษณะทางกายภาพของเขตนี้เป็นยังไงคะท่าน
เอ่อ ลักษณะทางกายภาพของเขตบึงกุ่มนะครับ พื้นที่เขตบึงกุ่มใหญ่ประมาณ ยี่สิบหก ตารางกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ปกติก็เป็นที่ลุ่มนะครับ เป็นบึง
อืม
นะครับ เพื่อรับน้ำระบายลงสู่คลองแสนแสบนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เอ่อ สำนักงานเขตบึงกุ่มก็ได้เตรียมการในการที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ ตามแผนนะที่กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ อืม
เป็นที่ทราบดีว่าสำนักงานเขตบึงกุ่มเนี่ยพื้นที่เขตบึงกุ่มตรงของเราเนี่ยปัจจุบันนี้มีการขยายตัวของพื้นที่ก่อสร้างอาคาร
อืมค่ะ
จนมากไม่ว่าจะเป็นตึกสูงนะฮะอาคารสูงรวมถึงที่พักอาศัยนะครับ
อืม
ประเภทโครงการจัดสรรต่างๆนะครับ
ค่ะ
เมื่อมีการก่อสร้างอาคารประเภทนี้นะครับ มันก็มีการถมที่นะทำให้พื้นที่รับน้ำซึ่งเป็นที่ลุ่มอยู่แล้วจากเดิมเนี่ยนะครับหายไป
อืม น้อยลงค่ะ
นะครับ หายไปครับ รวมถึงหมู่บ้านเก่าๆนะครับ ที่ก่อสร้างมา นานแล้วนะครับ ระบบท่อระบายน้ำก็จะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำระดับท่อระบายน้ำของกรุงเทพมหานครที่กำหนดไว้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นประเด็นที่จะทำให้ปัญหาน้ำท่วม จะต้องเกิดขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าพื้นที่รับน้ำน้อยนะครับรวมถึงจุดรับน้ำมีสภาพต่ำน้ำต่ำนะครับทางเขตบึงกุ่มก็ได้มีการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นแล้วก็เป็นระยะยาวด้วยนะครับก็คือในเรื่องของการจัดทำ
ค่ะ ค่ะ
ปรับปรุงสาธารณูปโภคเพื่อรองรับน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนตรอกซอยที่ยังไม่มีท่อระบายน้ำเพื่อเป็นการทดแทนนะครับในการที่จะระบายน้ำ
อืม อืม
จากหมู่บ้านต่างๆนะครับทดแทนที่ที่ถูกถมที่ไปนะครับ
ค่ะ
ก็รวมถึงปัจจุบันนี้นะครับสำนักงานเขตเราได้มีการก่อสร้างงบประมาณก่อสร้างเขื่อนนะครับในพื้นที่นะครับมีการปรับปรุงเป็นเขื่อนดาดท้องคลอง
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตนะครับแต่ปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะประมาณ
อืม อ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ืม
ก็คาดว่าประมาณสักสองอาทิตย์ข้างหน้านี้ระบบของ เขื่อนของเราก็คงจะแล้วเสร็จ
อืม
นะครับก็จะรองรับปัญหา แล้วก็สามารถ ใช้เป็นแนวทางเป็นแผนในการป้องกันน้ำท่วมได้โดยการพร่องน้ำนะฮะในพื้นที่ของเรานะครับ
ค่ะ อืม
ก็ก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับ
อือฮึ
ส่วนในเรื่องของท่อระบายน้ำที่เรามีอยู่เดิมนะ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันนี้ มีขนาดเล็กนะครับมีขนาดเล็กมากนะครับก็หกสิบเซนอะไรแบบหกสิบอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เมื่อมีเมื่อ ท่อระบายน้ำมีขนาดเล็กการรองรับปัญหาหรือรองรับน้ำเนี่ยในปริมาณมากๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นในช่วงเมื่อคืนที่ฝนตกหนัก
อืม
นะครับปกติถ้าเกิดเกิดตกในพื้นที่เขตบึงกุ่มตรงๆนะฮะประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเราก็สามารถที่จะ ขับเคลื่อน
ระบายน้ำได้ค่ะ
ระบายน้ำออกไปสู่คลองแสนแสบนะครับแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามีการตกหนักทั่วกรุงเทพมหานคร
อืม
นะครับน้ำในคลองแสนแสบนะครับมีระดับ สูงขึ้นมา มากนะครับทำให้เราไม่สามารถระบายน้ำซึ่งรับมาจากทางด้านทิศเหนือของสำนักงานเขตบึงกุ่มไม่ว่าจะเป็นบางเขนหรือสายไหมนะครับ
อืม อ่าค่ะ
ล่องเข้ามาทำให้ ระบายน้ำได้อย่างล่าช้านะครับตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่าตอนนี้น้ำท่วมหลายจุด
อา
นะโดยเฉพาะ ที่เป็นปัญหาเรามากสุดตอนนี้ก็คือ ในซอยนวลจันทร์หรือรามอินทราสี่สิบนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งไม่สามารถระบายน้ำลงสู่คลอง เพื่อออกสู่คลองแสนแสบได้
ค่ะ
นะครับเบื้องต้นเนี่ยสำนักงานเขตบึงกุ่มเราก็ได้จัดเตรียมกระสอบทรายนะครับเอาไว้
อา
เริ่มเบื้องต้นเลยนะครับเพื่อบล็อกน้ำในจุดที่เป็นส่วนของทางราชการนะครับหรือว่าในส่วนของทางโรงเรียนนะครับเพื่อตอนนี้โรงเรียนเนี่ยน้ำท่วมอยู่
ค่ะ อืม
นะครับก็จะต้องบล็อกน้ำแล้วก็สูบน้ำออกเพื่อให้น้ำแห้งภายในนะครับแล้วก็คงตั้งไว้เป็นเป็นจนกว่าฤดูฤดูฝนจะสิ้นสุดนะครับ
อืม อือฮึ ก็คือคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ใช่ครับ
ที่ฝนตกหนักเลย ทราบมาว่าท่านก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะเพราะต้องลงพื้นที่
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
จุดไหนที่เป็นจุดอ่อนนอกเหนือจากซอยนวลจันทร์แล้วมีจุดอื่นอีกไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อจุดอ่อนปกติทั่วไปแล้วกันนะฮะปกติทั่วไปของเขตบึงกุ่มมันมีอยู่
อืม
หกเจ็ด จุด
ค่ะ
โดยมากก็เป็นหมู่บ้านเก่า
อืม
นะครับเช่นหมู่บ้านปัทวิกร นะฮะหมู่บ้านสะกรอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่านะครับก็ระบบท่อระบายน้ำก็จะจะต่ำแล้วก็เล็กกว่านะครับส่วนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาเลยก็คือแยกเกษตรนวมินทร์ถนนนวมินทร์ทั้งเส้นเลย
ค่ะ อืมอืม อืม อืม
นะครับ มีคลองอยู่ สองสาม คลองที่จะรองรับน้ำจากถนนนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
คลองช่วงดอนดิกาแล้วก็ช่วงคลองบางเตยนะครับซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดที่รวมน้ำจากถนนเกษตรนวมินทร์มาลงที่ถนนนวมินทร์นะครับแล้วระบายลงสู่คลองบางเตย นะครับก็ตอนนี้สำนักการระบายน้ำซึ่งเป็นหน่วยงานที่เราเป็นแม่งานของเรานะครับก็ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ทั้งสองจุดทั้งทั้ง
ค่ะ อืม
ดอนดิกาแล้วก็
ค่ะ
ทั้งคลองบางเตยเพื่อสูบน้ำออกอยู่ตลอดเวลานะครับก็ยังปัจจัยสำคัญก็คือมันยังจำกัดด้วยที่พื้นที่รับน้ำด้านนอกของเราคือ
อือฮะ
แสนแสบยังสูงอยู่นะครับรออีกนิดนึงนะครับเราก็คิดว่าน่าจะเอาลงได้ทัน
ค่ะ อือฮะก็คือตอนนี้การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็คือติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะตามที่เป็นจุดอ่อนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ
ครับ เครื่องสูบน้ำฮะ ขนาดใหญ่ ใช่ครับ
อย่างเมื่อคืนนี้ที่ท่านลงพื้นที่ไปค่ะ น้ำท่วมสูงขนาดไหนคะ จุดที่มีปัญหา
เอ่อในส่วนที่มีปัญหาที่ผ่านที่ผ่านโดยเฉพาะนนจันทร์เนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ
ค่ะ
เซนนะครับ
อ่า ยี่สิบถึงสามสิบ เซน
ครับผม ยี่สิบถึงสามสิบ เซนคือล้นระดับของฟุตบาทเลยนะครับ
ฟุตบาท อ๋อ
ในส่วนของเกษตรนวมินทร์
ค่ะ
ก็ประมาณเดียวกันนะครับยี่สิบถึงสามสิบ
อ่า
เซน
ค่ะปริมาณน้ำสูงแบบนี้
นะครับ
เราต้องใช้ระยะเวลาในการรอระบายเนี่ยกี่ชั่วโมงคะ
เอ่อเท่าที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีปริมาณน้ำสะสมเพิ่มขึ้นมาจากไม่ว่าจะเป็นน้ำเหนือที่ไหลลงมาจากบริเวณอื่นนะครับจากจากเขตอื่นหรือน้ำฝนตกซ้ำกระหน่ำลงไปเนี่ยนะครับแล้วคลองแสนแสบแห้งเนี่ยนะครับสามารถรองรับได้เนี่ยประมาณสองสาม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ชั่วโมงที่จริงแล้วมันควรจะต้องจบ นะครับแต่
อืมอืม
ด้วยปัจจัยต่างๆที่มันเป็นนอกเหนือจากที่เราคาดการณ์นะครับที่คาดการณ์ไว้ว่า มีการตกทั่วกรุงเทพเลยนะครับ
อืม
ปัญหาของคลองแสนแสบต้องรองรับน้ำทุกๆจุด
อืม
นะครับลงมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางสำนักการระบายน้ำก็เร่งดำเนินการอยู่นะก็มีการประสานกันนะครับตอนนี้ก็สำรวจระดับน้ำกันนะครับว่าพอระดับปั๊บแจ้งเรานะครับเราก็จะเร่งเอาน้ำออกทันที
ค่ะ อืม
นะครับก็มีประตูระบายน้ำควบคุมอยู่นะครับ
ค่ะ แต่ในเรื่องของฝนฟ้าเราไม่สามารถคาดเดาได้
ครับ
ดังนั้นถ้ากรณีเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกค่ะ
ครับ
ทางเขตบึงกุ่มเอง ทางท่านหัวหน้าฝ่ายโยธา รวมถึงทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยค่ะมีการเตรียมแผนยังไงไว้บ้างคะ
ครับ ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วแผนเนี่ยเรามีประจำอยู่แล้วล่ะฮะแผนมีมีตลอดแต่ปัจจัยอื่นที่มันเกิน
ค่ะ
เกิน
นอกเหนือการควบคุม
นอกเหนือการควบคุมเนี่ยเรา เราก็เป็นห่วง
อืม
นะครับด้วยความจำกัดของเอ่อ เจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะฮะรวมถึง
ค่ะ
ของที่เราต้องใช้อยู่
อืม
นะฮะในในในพื้นที่เราไม่ว่าจะเป็น พวกเครื่องจักรกลพวกอะไรพวกนี้ถ้าเกิดมีการชำรุดหรือเสียหายเนี่ยเราต้องเตรียมไว้ให้พร้อม
อืม อืม
นะครับแล้วก็ได้เตรียมไว้ในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีความพร้อมขนาดนี้ประชาชนอดทนอีกนิดนึงนะครับ
อืม
เราก็ผมคาดว่าน่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วครับ
อืม ก็คือยังไงให้ใจเย็น
ใจเย็นนิดนึงคือเจ้า
นะคะเพราะว่าน้ำมันต้องรอระบาย
เจ้าหน้าที่นี่แบบก็เต็มที่ครับพร้อมที่จะเข้าดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
ทุกจุดนะครับ
อือฮึ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะว่าต้องลงพื้นที่
ไม่ได้หลับได้นอนกันนะครับ
เพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนน้ำท่วม แล้วยิ่งพอมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างช่วง
ครับผม
ค่ำจนถึงเช้า
ใช่ครับทั้งวัน
ทั้งวัน แล้วคนก็ต้องออกมาทำงาน
ครับผม ครับ
อย่างเมื่อช่วงเช้าที่ท่านออกมาเนี่ยปัญหาเป็นยังไงคะ
ครับ
สภาพการจราจร
โอ้โหติด ติดสนิทเลยครับ
อืม
ในช่วงยิ่งช่วงเกษตรนวมินทร์นะครับเมื่อเช้านี้รถติดหนักมากมีรถเสียด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเจ้าหน้าที่ของทางเทศกิจของเรานะครับทั้งรวมทั้งเทศกิจทั้งฝ่ายต่างๆแล้วก็ฝ่ายรักษาเนี่ยก็เข้าระดมระดมการแก้ไขปัญหาเทศกิจก็ไปแก้ไขปัญหาจราจรนะครับ
อืม
ส่วน ฝ่ายรักษาของเราเนี่ยนะครับก็แก้ไขปัญหาโดยการไปเก็บ เศษ ของขยะอะไรต่างๆนะครับบนตะแกรงก็ช่วยช่วยช่วยกันได้อย่างเต็มที่นะครับผม
ขยะฝุ่นค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะคะ สำหรับการเตรียมความพร้อมของเขตบึงกุ่มค่ะ แน่นอนนะคะ ท่านบอกว่าการวางแผนเรื่องรองรับปริมาณน้ำฝน น้ำท่วมขังในพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ย เราไม่ได้แค่ทำกันในช่วงระยะเวลาของฤดูฝนเท่านั้น ท่านบอกว่าวางแผนในระยะยาวค่ะ
ครับ
แผนที่ว่านี้มีอะไรบ้าง และจะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืนหรือไม่ติดตามกันต่อได้ช่วงหน้าพักกันครู่เดียวค่ะ
ครับ